นี้เสนอตอนที่มีชื่อว่า Adverb ศัพท์ขยายกริยาและคุณศัพท์ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึง adverbs นั่นเองนะฮะ adverbs นะครับ so แน่นอนครับพี่น้องชาวไทยเนี่ยมักจะนะฮะได้ยินบ่อยๆ คือ verb คือกริยา noun ก็คือนาม adjective คือคุณศัพท์ใช่ไหมครับ แต่อีกหนึ่งคำนะฮะที่นะฮะเป็น part of speech เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการไล่ลำดับของประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ นั่นก็คือคำที่เป็นพวก adverbs นั่นเองครับ ง่ายๆเลยไหม verb ก็คือกริยา ad ก็คือเติม เติมเข้าไปที่ verb ก็จะได้คำพวกนี้นั่นเองครับ แต่ adverb เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ มันจะลงท้ายด้วย ly ซะส่วนใหญ่นั่นเองครับ ly ก็คือ ly นะครับเรามาลองดูตัวอย่างดีกว่าครับ อย่างเช่น และเขาทั้งสองก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ สาธุ <laughs> ในนะครับพวกนิทานภาษาอังกฤษครับ คุณจะได้ยินประโยคนี้เป็นประจำนะครับ And they lived ใส่ ed ใช่ไหม and they lived happily ever after. They lived ก็ไม่ได้อยู่ธรรมดา แต่ lived happily ก็คืออะไรครับ อยู่อย่างมีความสุข ดังนั้นเนี่ยนะครับก็นะก็ถ้าคุณพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับ เราไปลองดูอันดับที่ 1 ที่ถูกใช้บ่อยๆ นั่นก็คือแน่นอนครับ normally นั่นเองครับ normally นะครับ normally ก็ลองดูนะครับ ส่วนมาก normally จะอยู่ที่หน้าประโยคเลยครับ normally comma I take the bus, but today I came by taxi นะครับ หรือ I normally take the bus, but today I came by taxi. So normally ก็คือปกติอ่ะฉันก็นั่งรถเมล์เห็นไหมฮะแต่คือถ้า I take the bus ฉันนั่งรถเมล์แล้วโอเคแล้วไง แต่ถ้า I normally take the bus ก็คือปกติแล้วเนี่ยฉันนั่งรถเมล์เห็นไหมฮะ so มันก็จะไปขยายเนี่ยนะครับ ตัว verb ของคำว่า take นั่นเองครับ นี่นะครับ alright so แน่นอนครับ normally นะครับ normally นะฮะ so นี่ก็คืออันที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ อันดับที่ 2 actually ก็คืออะไรครับ ที่จริงแล้วนั่นเองครับนะฮะเคยเห็น Love Actually ไหมนี่ไงหนังเรื่องนี้ Love Actually ก็คือที่จริงก็เป็นความรักเท่านั้นแหละ ที่ทำให้โลกของเรานั้นดำเนินแล้วก็หมุนอยู่ได้ตลอดทุกๆวันนะครับ Actually I have two cars นี่ที่จริงนะ ผมมีรถอยู่ 2 คันหรือจะเป็นนะครับ I actually have two cars นะครับ actually adverb นี้เข้ามาก่อน verb ไปแล้วนะ I actually have two cars นะครับ ก็คือผมนะที่จริงแล้วผมมีรถอยู่ 2 คันถ้าบอก I have two cars ผมมีรถ 2 คัน ก็โอเคไม่มีอะไร แต่คือพอเราใส่อารมณ์คือ I actually have two cars นะครับนะครับ หรือ actually ใช่ไหมครับผมเนี่ยนะ actually I think the movie is quite good ที่จริงแล้วนะ ผมว่านะหนังมันก็แอบดีนะครับ อันดับที่ 3 hardly นั่นเองครับ hardly Hardly แปลว่าอะไรครับ แปลว่ายากใช่ไหมหรือหนักๆใช่ไหม เราต้องมาลองดูนะครับ เพราะอันนี้คืออันนึงที่เราพูดบ่อยๆ แล้วเราชาวไทยนะครับ ยังใช้กันแบบงงๆกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นครับ hard hard ก็เป็น adverb เหมือนกันนะฮะ อย่างเช่น work คือทำงาน work hard play hard ทำงานหนัก เล่นก็ต้องเล่นให้หนัก พักผ่อนให้หนัก ใช่ไหมฮะ study hard ก็คือเรียนให้หนัก แต่ครูไทยจำนวนมากครับ นึกว่า hardly ก็คือ adverb ของคำว่าหนักไง ก็เลยไปบอกเลยครับ you have to study hardly บ้าแล้วเปล่าครับคุณครู เพราะถ้า hardly study เนี่ยนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าแทบจะไม่เรียนหนังสือเลย ดังนั้นเนี่ยนะครับมันคนละความหมายนั่นเองครับ ดังนั้นครับเรามาลองดูแยกแยะความหมายนะ hard โอเค ถ้า hard เป็น adjective แปลว่ายาก the test is hard หรือ the floor is hard ก็คือยากหรือแข็ง ใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับ หรือฝนตกหนักไหม it's raining hard ใช่ไหม raining hard ฝนตกหนักเห็นไหมถ้า it's raining แต่ raining hard อันนี้เป็น adverb นะ แต่แน่นอนครับก็คือถ้าเป็นยากหรือแข็งคือ adjective แต่ถ้า hard คือหนักก็คือ hard เฉยๆครับ ย้ำอีกครั้ง study hard ต้องเรียนให้หนักๆ work hard ทำงานหนัก it's raining hard ฝนตกหนักนั่นเองครับแต่ถ้า hardly แปลว่าแทบจะไม่ อย่างเช่นครับ ผมแทบจะไม่รู้จักเขาเลย I hardly know him นะครับ หรืออะไรครับ I hardly have any money แทบจะไม่มีเงินเลย I hardly ever work out แทบจะไม่เคยออกกำลังกายใช่ไหมครับ hardly นั่นเองครับโอเคไหมฮะ หมายเลข 4 late ไม่มี ly แต่ late ก็เป็น adverb นะครับ อย่างเช่น I came home ก็คือกลับบ้าน แต่ came home late ก็คือกลับบ้านสายนะครับ I came home late เนี่ยนะครับก็คือกลับบ้านสายนั่นเองครับ นี่เลยนะครับหรือนะฮะ you หรือว่าอะไรครับ you came to work late นะครับ came to work late ก็คืออะไรครับ มาทำงานสายนั่นเองครับ I got up late หรือ I woke up late ตื่นสายนะครับ แต่มันจะมีอีกหนึ่ง adverb late แล้วก็ใส่ ly ด้วย แล้วชาวไทยนะครับก็เลยนึกว่า lately ก็คืออย่างสายไม่ใช่นะครับ lately แปลว่าหลังๆมานี้นั่นเองครับ ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือเพลงของรอดกระจัว <laughs> ล้อเล่นรอดสจวตครับ Have I told you lately that I love you นะครับ Have I told you lately that I love you lately จะแปลอะไรนะครับ หลังๆมาเนี้ยผมบอกคุณว่าผมรักคุณบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ได้บอกจะได้ไม่บอกต่อไป ก็ต้องบอกสิครับไอ้บ้า lately คือหลังๆมานี้นั่นเองครับฮะ Have I told you lately that I love you นะครับ so have I told you lately นะครับ that I love you นะครับ so have I told you that I love you ผมบอกคุณว่าผมรักคุณปะแต่หลังๆมานี้ผมบอก so มันขยายความกันใช่ไหมครับน่านะครับคำต่อไปนะครับก็คืออะไรครับเบอร์ 5 ก็คือเมื่อกี้มี wake up late ก็ต้องมี wake up early สิครับ ก็คือตื่นเช้าเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ go to bed early. So go to bed คือไปนอน แต่ go to bed early ก็คืออะไรครับ ก็คือไปนอนเร็วๆนั่นเองครับ นี่เลยนะฮะอันนี้ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ go to bed early นะครับ go to bed early ไปนอนเร็วนะครับ ไปนอนเร็ว แต่ถ้าจะต้องเดินเร็วเนี่ยนะครับ ก็คืออะไร You have to walk fast ใช่ไหม walk fast เดินเร็ว อันนี้ไม่มี fastly นะครับ walk fast เดินเร็วๆสิครับพี่น้องนะครับ walk fast นะครับ หรือโทษนะครับ คุณจะต้องทำงานให้เร็วกว่านี้นะครับ You have to work fast, okay? Work fast หรือ work faster หรืออีตานี่นะครับ มันขับรถโคตรเร็วเลยนะ He drives fast นั่นเองครับ He drives very fast ก็คืออะไร ขับรถเร็วมาก เห็นไหม drive เฉยๆ แต่ drive fast ขับรถอย่างเร็วนั่นเองครับ อีกหนึ่งคำของคำว่าเร็วก็มีคำว่า quickly ได้เหมือนกันนะครับ Come quickly quickly เร็วๆสิ อย่างรวดเร็วให้เร็วให้ว่องให้ว่องใช่ไหมครับ Come quickly มา แต่ไม่ใช่ come มา come quickly คืออะไร มาเร็วๆนะ come quickly นั่นเองครับ มาเร็วๆ quick ก็คือเร็ว quickly อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าในเบอร์ 6 อยู่นะครับ ตรงข้ามของคำว่า fast กับ quickly ก็คืออะไร slowly นั่นเองครับ slowly ใช่ไหมอย่างเช่นครับ She walks slowly เธอเดินช้านะครับ เคยไหมครับ คุณผู้ฟังเคยไหมวันไหนที่เราต้องการจะรีบนะฮะ เราก็จะเจอแท็กซี่เอื่อยๆ ลุงแก่ๆ แต่วันไหนที่เราไม่ได้ต้องการจะรีบเราชิวๆแม่งต้องไปเจอแท็กซี่ตีนผีนะครับ so โอ้ยลุงเอ้ยขับรถอย่างช้า He drives slowly นะครับ He drives really slowly. She works really slowly นะครับ เธอพูดให้เธอทำงานอย่างช้ามากนั่นเองครับ คำที่ 7 nearly nearly หลายคนก็นึกว่า near ก็แปลว่าใกล้ๆ so nearly ก็แปลว่าอย่างใกล้ใช่ไหมครับ ผิดนะครับ nearly แปลว่าอะไรไหมครับ nearly แปลว่าเกือบนั่นเองครับnearly แปลว่าเกือบครับ อย่างเช่น แน่นอนครับ I have finished. I have finished ก็คือผมเสร็จแล้วแต่ถ้า I have nearly finished ก็คือผมเกือบจะเสร็จแล้วครับนะครับ I died กูตายแล้วอ้าวถ้ามึงตายแล้วมึงบอกได้ไงวะ แต่อยากจะให้ดูกันว่า I died ก็คือแน่นอนครับ ผมตายแล้ว แต่ I nearly died เกือบตายแล้วนะมึง โอ้โห อุบัติเหตุครั้งนี้เกือบตายครับ มีคนถามว่า nearly ก็เหมือนกับ almost ใช่ไหม ก็ใช่เลยครับ nearly หรือ almost สมมติชาวไทยรู้จักแต่ almost ไง คือเกือบใช่ไหม แต่ nearly ก็คือเกือบครับ บางคนบอกแล้วมันแตกต่างไหมครับ nearly กับ almost ถ้าถามผมนะ อย่าไปคิดเยอะ จะใช้ไหนแทนกันก็แทนไปนะครับ nearly หรือ almost แต่ถ้าอยากจะเอาให้ละเอียดละเอียดจริงๆนะ nearly คือเกือบ almost คือเกือบเกือบครับ แต่แทบจะไม่ได้แตกต่าง ไม่ต้องซีเรียสมากครับ I almost died นะครับ หรือเอางี้ไหมผมเกือบมีอุบัติเหตุครับ I nearly had an accident. So I had an accident คือมีอุบัติเหตุแต่ I nearly had an accident. I almost had an accident คือเกือบมีอุบัติเหตุแล้วนั่นเองนะครับ นี่เลยนี่นะครับ nearly nearly หรือ almost คือเกือบนั่นเองครับ หมายเลข 8 ครับ คำนี้สะกดนะครับ probably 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 นะครับ probably นะครับ probably นะฮะ so probably ก็คืออะไรครับ คงจะนะออกเสียงเพราะแล้วก็เบอร์เบอร์จังเลยว่าช่วงนี้ probably แปลว่าคงจะนั่นเองครับ ตัวอย่างนะครับ โอเค I will come ผมจะมา แต่ I will probably come คือผมคงจะมานั่นเองครับนะครับเลยที่ผมบอกครับ adverb พวกนี้ขยาย adjective ด้วยนะฮะ ขยาย adjective he is gay gay เป็น adjective he is probably gay เขาคงจะเป็นเกย์นะครับผมเนี่ยนะฮะ probably นั่นเองครับ probably นะฮะ I will probably do it นะครับนะ I will probably do it ผมคงจะทำมันแหละนะครับผมว่าผมคงจะซื้อรถใหม่นะ I will probably buy a new car นะครับ probably คงจะก็ประมาณ 80% เรามาลองดูคำนี้ครับ definitely definitely D E F I N I T E L Y definitely นั่นเองครับ definitely ก็คือแปลว่าแน่นอนนะครับ I'm definitely going I am going ผมไป แต่ผมไปแน่นอน I'm definitely going นั่นเองครับ โอเคนะครับ Are you coming? Definitely มาปะเนี่ย แน่นอน definitely หรือจะใช้อีกหนึ่งคำนะครับ absolutely นั่นเองครับ absolutely ก็คืออะไร Are you coming? Absolutely นะครับ แน่นอนไปชัวร์แน่นอน 100%เลยนะครับ เต็มร้อยนั่นเองครับ definitely นั่นเองครับ It's definitely going to rain. It's going to rain ฝนจะตก แต่ it's definitely going to rain ก็คืออะไร ฝนมันจะตกแน่นอนมาอย่างเงี้ยนะ It's definitely going to rain. It's absolutely going to rain เนี่ยนะครับ ก็ได้ แต่ส่วนมากจะใช้ definitely มากกว่านะครับ หมายเลข 10 recently ไม่นานมานี้นั่นเองครับ I went to Japan ผมไปญี่ปุ่น แต่ I recently went to Japan หรือคือ adverb บางตัวจะมาก่อน verb adverb บางตัวจะมาหลัง verb adverb บางตัวจะมาทั้งก่อนและหลังก็ได้ อย่างเช่นคำนี้ครับ I recently went to Japan หรือ I went to Japan recently นะครับ ก็คืออะไร ไม่นานมานี้ผมเพิ่งไปญี่ปุ่นมานะครับ นี่เลยนะครับ หรือจะบอกนะครับ I นะครับ he changed his job recently เขาเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับ ไม่นานมานี้นะครับนะฮะหรือแน่นอนครับก็คือ he recently had an accident. He recently had an accident คือเขาเนี่ยนะครับมีอุบัติเหตุไม่นานมานี้นั่นเองนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษ Adverb เป็นภาษาอังกฤษอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะฝากไว้ และสุดท้ายนี้อยากจะบอกครับว่า ต่อไปนี้ไปหัดอ่านภาษาอังกฤษมากขึ้น หัดดู หัดฟัง หัดดูหนังฟังเพลงดูนู่นดูนี่ของภาษาอังกฤษเยอะๆ ไม่ใช่เหมือนนักเรียนไปแต่ไม่ได้ใช้ก็เลยลืมนึกออกป่ะก็แกมัวแต่จะนึกว่าจะให้ฝรั่งมาแล้วจะใช้ไม่เคยซ้อมไม่เคยเตรียมตัวไม่เคยฝึก ไม่เคยทบทวนไม่เคยขัดเกลาบ้างเลยเหรอ ดูหนังฟังเพลง อ่านภาษาอังกฤษเยอะๆ และเมื่อไหร่ครั้งหน้าเห็น adverb ly ทุกครั้ง ย้ำอีกครั้งเห็น adverb ที่ลงท้ายตัว ly บ่อยๆ สังเกตว่ามันใช้อย่างไร พูดมันเข้าปากสัก 2-3 ทีทำแบบนี้กับทุก adverb และคุณจะกลายเป็นเซียนทางด้าน adverb อย่างแน่นอนนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ รับรองครับว่าคุณจะต้อง admit เข้าสู่โรงพยาบาลภาษาอังกฤษต่อไปเหมือนเดิม วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Chris English Top 10 ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต